สวัสดีครับ อยู่ช่องว่าเกิร์ลบนเข็นรายการเค้กเกิลนะครับ ก็ที่หายวันนะครับผลมีนางคาที่เยอะมากเลยครับ แล้วก็มีนางที่โคตรเยอะ แล้วก็มีความเหนื่อยเยอะเอาไว้ค่อยบอกว่าสาววันนะ ไอ้ที่พูดเกมนี้ก่อนเกมนี้เคยเป็นตัวอย่างของเกมนี้เลย เกมที่สองคุณจะได้ไหมเกมที่สองที่ยิงหัวกันอะที่มาพนันกันอะเข้าใจไหมครับ เนื่องจากไอ้น่าเคยเห็นนะครับหรือเคยเล่นกันไอ้เกมนี้เขาเคยมีแล้วนี่เอ้ไม่ใช่เหมือนกันนะ แม่งเกี่ยวกับเบอร์ไอ้มันอะไรงานอยู่นะ ไอ้กับเล่นพูดอื่นได้เลยครับเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่นี่เล่นกับนี่ก่อนเลย โอ้ยหมดแล้วเนี่ยเลย โอเคมันจะขอโอเคจื้อเอ้ยวันนี้แก ยินดีอ้อนละ กลับมาเดี๋ยวนี้เนี่ย เอานี่ไป วันนั้นดูดิสิ ฮะ3 ล้านอ๋อเข้าใจแล้ว เอ๊ะฉันได้ก่อนได้เล่นกับฉันไหมล่ะ เอาสิ ได้มาเลยมาเล่นกันเถอะ โอเคเกมนี้ก็ได้ง่ายคือใครสอนไอ้มันจะอ่านแค่เบอร์ เอาดูผลเล่นนะครับ ดูเล่นกันเถอะ ภาษาดาเอ้ขอพูดนะขอพูดเอาไปได้ไหมเอาไป ความเครียดของนะครับ เชื่อผลเพราะผลก็เก็บเอง โอ้เอาเบอร์เดียว โอเคไอ้คนมันพูดว่าเอาไว้ใช่ไหม คือผลเครียดเยอะมากนะครับนี่ก่อนนี่ก่อน กดนี้ใช่ไหมครับ ถือว่ามันคันลูกศรนะมันคืออันนี้คือกฎนะกฎที่ให้พอดี กฎสิ่งที่มันเบิดได้ก็เบิดเลยขอให้เบิดใช่นะ ใช่ไหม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 ขอร้อน ไอ้สัสแม่งกูปิดภาพว่ะ มึงอายแน่ ไอ้นี่โยกบริกิตเคียว แล้วก็โอ้งและสอ ไอ้เดี๋ยวมันที่สอนนั่นคืออายก่อนนะ โอ้ยบทอะไรงงเอาวันโอดี โอเครู้นะรู้นะเอาวันโออยู่ ว่าไม่อยากใช้เยอะอะไรมันคือการบังคับก็ใช้ก่อน เขาจะไว้คือผมเคยมีความเครียดเยอะกับทำนาน ที่บอกคือมันจะบอกสารนางว่ามันเกิดอะไรขึ้น สองวันก็คือวันอังคารวันจันทร์และวันอังคารและวันพุธ โว้ เอาจริงสิ โดนเชื่อโดนเชื่อโดน โดนดิ นี่ไงปุ่นนี้เลยเดาว่าปุ่นนี้รอดอายเชื่อผลรอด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 ว่ารอดอยู่ด้วย ปุ่นนี้มันเอ้ยเฮ้ย โอ้ มันก็ไม่ปุ่นนึงอ่ะ โอเคย้อนใช้เลย เดี๋ยว มันแค่ชีวิตเดียวมานี่แหละถูกแล้วเหรอ ทูโย ขอให้เก็บจบนานนะ ไม่ลงเว้ย จริงด้วยว่ะเขาจะพูดนะคือ วันจันทร์ก็ผลเครียดนานก็คือทำงานเยอะมากเลย แล้วเขาเหนื่อยนานมากนะครับวันที่สองก็ค่อยบอกครับเพราะเป็นความผมบอกคุณอึ้งนอน วันที่สามก็ วันที่สามก็ผมก็ทำมันเหนื่อยนะเยอะมากผมก็พักผ่อนเลย แต่ว่าวันนี้ก็ผมจะถ่ายคลิปเลยเพราะว่าผมพักมันพอแล้ว เออขอพูดเลยนะคือผมมีงานนึงที่โคตรเบื่อน่านานเลย เป็นงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วก็คือเกี่ยวกับแบรนด์โลกด้วยแบรนด์โลกยังไงครับ เดี๋ยว นั่นนี่ประโยชน์คือกินปักก็คือ เออมันกินน้ำมันเราจะไม่โดนระเบิดนะระเบิดที่มันเรากบเมื่อกี้มันไม่ใส่เราได้นะครับ นี่อันนี้คือระเบิดใช่ไหมเรากบมันจะไม่ระเบิดใส่เรา อย่ามึงอย่าขี้โกน เออเดี๋ยว ดูนั่งสิ เออดีอยู่ไม่ได้ขี้โกน เดี๋ยวโอเคโอ้โหหายเลยเดี๋ยว มันก็มีอะไรนึงอ่ะปูนี่ก็ใช่อ่ะ ปูใช่ปูนี่น่าใช่เอาไงปูนี่ก็ใช่ดาวดูลองดู ใช่ใช่ใช่ โอ้เงินสนนะเลยครับเข้าสนนะ เออคือหัวระบายคือ ยิงของเพื่อนในร่างกันมาเกี่ยวกับบนโลกที่ชั้นบนโลกครับ ไอ้ที่ผมไม่เข้าใจคือ มันคือสร้างมาใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เอาเพราะมันเป็นชั้นๆคือสีเหลืองยาวๆอ่ะผมไม่เอาอ่ะเป็นยังไงโชว์ด้วยดูเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมดีมากเห็นใช่ไหมโอเค คือทำรูปบนนะ เอาไม่เอาอีโอ้คนเหนื่อยใจเลย เอ้ยเหรอ อย่าบอกมึงใช้อย่าบอกกูใช้กูว่าแล้วมันใช้อยู่ด้วย คือใช่ไหมคือผลใช่ไหมคือผลโคตรเหนื่อยนี่แหละ โอ้ยเหนื่อยมากเลย แต่ว่าไม่คิดว่าคือผลมาพูดนะครับ ผมก็เครียดนะจริงอยู่เดี๋ยว ไม่อย่า สนุกแล้วนะคะอุนาย ตำรวจของแกเนี่ยเดี๋ยว คุณนะจะเรื่องไม่คือผมก็ทำงานเยอะจริงๆนะ คนทำงานไอ้คนอยากมีความเครียดเยอะขอเอาไปให้ได้ กูเขาก็มีความสุขให้ได้คนเอามีความสุขคุณจะเครียดจนแบบ ถึงแบบเสียชีวิตนะครับจริงๆคือเครียดถึงตายนะครับ เออว่าคือคิดที่นานเยอะมากถึงจะเครียดจะโคตรๆเลยว่าผมจะไม่เครียด โอ้ยใส่ที่ผมเครียดอะไร กูเพิ่งกระทืบคนอื่นเยอะๆมาขึ้นในเกม ฆ่าใครทุกวันเพราะว่ามันคือเรื่องที่ดีสุดแล้ว แต่ว่าในเกมไม่ใช่จริงๆนะชีวิตจริงก็อีกคนนานแล้ว แล้วก็โอเค นี่คือวิธีที่ผมนี่ทำให้ผมไม่ ทำให้ผมเครียดคือการเล่นเกมให้มันดู สนุกแล้วเล่นเกมหนึ่งที่คือเกมโคตรเหี้ยกัน ไอ้ที่พอกับเพราะผมพูดมาพอแล้ว โอเครู้จักได้ไหม ไม่ขอเสียเลย โอเคมาเริ่มกันเถอะ เอ้ย ที่ว่านายปวดนั่นโง่นะ ไม่ได้โง่แล้วจะดูดีอยู่แล้วจริงหรือไงว่าอ้อ แค่สองขีดมันจะอ่านแล้ว นั่นหนึ่งขีดเดียวโอ้ยบ้าเอ้ย เอ้ย ใจเว้ยโอ้ยแล้วขอได้ โอ้ยนี่ได้โอ้ยแรงๆเลย เฮ้ย ตึงตึง ตึงตึง อีแม่เอ้ยฉันเกลียดแกจริงๆ โอ้โหขี้โกงเลยนะ อย่าให้มันถูก โอ้ยบ้าเอ้ย คนครับคนอันไหนครับไหน นี่ก่อนเลยไอ้บ้าเอ้ย ชื่อนี้ใช่ไหมครับไหนดิ เอ้ยเคจะโอดร้าย ไอ้โง่นี่แกกดพลาดละเพื่อนฉันโดนเบิดใช่ไหม น่าใช่ฉันไม่โดนแน่นอนเฮ้ยโออะไรข้างบนอ่ะ เฮ้ยจะคือ EP 3ใช่ไหม มาสีสารแล้วเขาชนะแล้ว เออน่าเสีย เอ็มนี่ขอดูข้างบนนะข้างบนมีอะไร อีบ้าเอ้ยนี่แกฉันได้ไงวะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยนั่นกระบอกทำไมไม่เอาวะนั่นกระบอกไม่เอามันแย่ โอ้โหคนนั้นเนี่ยประแจมบ้าไปเนี่ยประแจอะไรอยู่ กูเห็นอะไรไหมเห็นไหม น่าจะเห็นนะโอ้ยเหมือนมัน น่าเป็นหมีน่าจะเป็นลิงมั้ง ผมไม่เห็นอ่ะ กินน้ำก่อนผมไม่ได้เห็นนะผมไม่ได้เห็นผมไม่รู้ คือผมไม่ได้เห็นว่าผมขอกดอื่นว่าผมไม่ได้เห็นนะผมเดินเห็นว่ะเดินดู เอ้ยเอ้ยอย่าบอกว่ามันจะสร้างกูดาว ดูนั่งสิ ดูเลยเหรอ กูคนครับพอไหม โอ้คนพอแจเอ้ยเห็นไหมโอ้ยหมีอ่ะ กูจะใส่ไหม ย้ายมันเหลือ รู้ว่าอะไรไงมันเข้าเดียวกันไอ้ผมขอใส่รอบสองก็ใส่มันรู้สึกเจ็บ แล้วก็ อูน อีบ้าเฮ้ยโอ้ยโซ่คนขี่หรือสี่ขีดนะครับ ฉันถามแกหน่อยสิว่าแก เอา ดูดีกว่า คิดว่าจะระเบิดอายแล้วโอ้โหนั่นก็บนเอาเออดีดีดีเออ จะพูดนะ เออพูดอะ ง่ายอยู่ โอเค ไหนหาซิ ฉันรู้ไหมว่าอันไหนแพ้ฉัน ฉันจะฆ่าแกอายเอาอายฉันจะเอาชิ้นส่วนของร่างกายของแก มาให้หมดเลย แต่ว่าฉันคิดว่านายเนี่ยนายนี่ มันน่าสนใจนี่หว่าเดี๋ยว คุณ โอ้ my god ดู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 ไปดูไปดูไป โอ้ลิง อายสักลุงฮะจะว่านะ อ่ะ โอ้ my god แล้วจะตุยแล้วจะตุยเฮ้ย เฮ้ยยังเฮ้ยยังยัง เงียบซะ โอ้โหคิดว่าจะเบื่อเยี่ยวเสียดายเว้ย ทุกคนมาแจไอ้ผมทุกคนผมไม่เคยถูกอายผมไม่เคยถูกระเบิดนะ ทุกคนเอาความสุดเรื่องขึ้นครับ เอาลุงเข้าลุง โอเคจะขอกินน้ำก่อน แกแล้วพวก มันจะอาผลลุงเอานิสัยเลย โอ้ยอะไรเนี่ย เออ ก็ได้ก็ได้ คือกฎของกฎเฮ้ย นี่ก็คือมันจะฆ่าเธอได้สอนเทิร์น ใช่ ว่าแล้วยังไงจริงด้วยวะ อ๋อเรื่องมันดีจริง ไม่จะมั่ว ลุงครับ ขอให้ลุงโชคดีกับผมนะครับ อ๋อ นี่จะทำอะไรอ่ะ ลาก่อนลุงครับ แล้วก็ลาก่อนลุงอ๋อนี่แกทำอะไรของแกเนี่ยเดี๋ยวก่อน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 เออ อันนี้หนึ่ง turn นะครับหนึ่ง turn แล้วเอาไปก็คือสอง turn สอง turn เขาจะออกได้อีกกันนะ ก็เถอะมันนั่นก็คือระเบิดธรรมดาครับอย่าคิดมากนะระเบิดธรรมดา เอ้ย ฉันเบื่อจริงๆอันนี้ของแอนก็ว่าไม่ได้นะเหมือนเกณฑ์เหมือนกันเลยคล้ายๆเดี๋ยว เสียดายจังวะท่านยายเก่งเกินไป พูดเอาเขาเอาอีกไหม เอามีนี่อยู่อ่ะ โอ้นี่แหละ เดี๋ยวลุงอ๋อมันใช่ที่อยู่ ลุงฮะเอ้ยอะไรวะไม่อยากใส่เลยโอ้ยโอ้ยเออใส่ก็ได้เออ ขอดูซิว่าอยู่ไหนนะหาก่อน โอเคครบพอไหม ลุงครับว่ามันสีเหมือนคุณอายได้ ไอ้ขอใส่แบบแรงๆนะลุง ขอใส่แรงๆของแกเนี่ย ทุกนายพาได้อันโง่เอ้ยคิดว่าแกบ้าแล้ว เออเออเลือดสะเย่คนผมชนะแล้วเย่ เย่เฮโฮเยโยเกโชโยหิวโยหิวโยหิว นะตุ๊บตุ๊บเด คุณชนะใช้คุณสายา3 ล้านบาท ไม่ใช่3 ล้านบาทเร็วเยอะว่ะ เออผมจะมาเล่น มาเล่นแบบสองคนแล้วเล่นยังไง งั้นรอก่อนรอก่อนรอคู่ก่อน นี่ก็คือดูสองคนเลย เราดูเดี๋ยวมันเอามาเดี๋ยวมันมา โอ้ยน่ารอนะครับ จำ จำจำ จำจำ จำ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  ด้วยความว่าน่าจะช้านะครับ เขาเล่นกันเลยเขาเล่นกันเลยเขาเล่นคนนึงนะเล่นจะโหดเลย เขาเก็บสองคนนี่อายแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ลาก่อนครับคลิปหน้าไปนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้เขาเจอกันนะครับบ๊ายบาย เฮ้ยคำท้ายกูว่าค่ะกูว่ากูบาย